สบายดีพี่น้องมาพบกับสาวยูบ้านนาอีกครั้งเนาะ ตอนนี้สาวยูก็ นั่งพักอยู่เถียงท่านผู้ชม อยู่เถียงชาวบ้านชาวนาเขาจะเอามาติดจักจั่นเนาะจะน่าจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่ง เด็กๆอ่าเขาเจ้าขี่รถไฟฟ้ามาติดจักจั่น ไปเบิ่งนำกันว่าเขาจะติดได้หลายหรือบ่เนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศการติดจักจั่นอยู่แคมป์คลอง น้ำเทินนะท่านผู้ชมน้ำเทินสองเขื่อนไฟฟ้าล่ะ เบิ่งตรงไฮ่ตรงนาเนาะตอนนี้จะถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งนำกันนี่ล่ะ นี่ท่านผู้ชมบรรยากาศ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ชาวไฮ่ชาวนาเขา ดำไฮ่ดำนาแล้วแล้วเข้าออกห่วงแล้วท่านผู้ชมเอ้ย แล้วสงกรานต์ก็สีสีแดงๆเปลี่ยนไปแล้วนี่ ตอนนี้จะนู้มันอยู่เถียงชาวบ้านเถียงชาวนาเขาจะ มา พักเช้ากินข้าวเที่ยง จะไปถ่ายคลิปเบิ่งเด็กน้อย เขาเอาจักจั่น เนาะ ไปท่านผู้ชม ไปเลาะ ฮ้อนขนาดเลย มีแต่เสียงจักจั่นฮ้องแซวๆท่านผู้ชมเอ้ย เอ้ยสายน้ำมองก็เห็นเนาะ หน้าตามหน้าดำแล้ว เขาเจ้าพักเที่ยงกินข้าว ไปเบิ่งตอนยุ่งกายมา ก็จะมากินข้าวอยู่เที่ยงนะ อ่า เจอเขาเจ้าที่จักจั่นนะท่านผู้ชม ได้เต็มข้องของง่ายๆนะ ประมาณพันป่ายโตขึ้นเลยนะ เขาขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้ต้นสูงได้นะ มันก็เลยได้ที่สนุแต่ตอนนี้ขึ้นต้นไม้บุเป็น ขึ้นได้แต่ต้นน้อยๆต่ำๆนี่เนาะ แต่ก็ขึ้นสูงแบบเขาสี่ห้าเมตรเราบ่ได้ เขาก็เลยบ่ได้จักจั่นหลาย เนี่ย มาเจอขบวนเล็กน้อยเขากลับมากิน หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเขามา เขาเมื่อกินข้าวอยู่บ้านเขาท่านผู้ชม มาเบิ่งน้ำกันเด้อเดี๋ยวเขากำลังเอาจักจั่นนะ เดี๋ยวมาฮอดละ ป๊าบ เออ แม่นลายแท้ๆว้าวบ่แม่นเนาะ
ลูกหลานก็ได้โอ้ยลูกหัวดิ แม่
<laughs> มาเบิ่งจักจั่นก็ได้บ่เบิ่งคนนั่น
เลี้ยงให้คนเบิ่งมา
เบิ่งจักจั่นเนี่ยไว้
ย่านหาอาจจะจ้างให้คนเบิ่งเออ
ปบบัดนี้ปบบัดนี้ปบแล้วปบแล้ว ก็ เบิ่งท่านผู้ชม ได้แล้วนี่ร้อยปลายสองร้อยนี่
ส่งมาในตัง
โอ้
ตังมาที่ตัง เอออีกก็สิตื้อมันเนี่ย โอ้ได้แต่เล็กไว้ตังกูโต๊ะ
เฮียนห้องสั่งแล้ว
นะ
เฮียนห้องอย่างแล้ว
ไม่ใช่ไหมอ๋ออ๋อ
ป่านั้นพ่อกระจับโทรศัพท์ปัดอายกล้อง
เออ
เซ็ตที่เอาอันนี้เมื่อแล้วจ้ะได้โอกาสแล้ว
แล้วเลยแล้วเลย
เอาจากกระจันนี่แล่นเลยแล้วเบิ่งคักละ
ตายแล้วมันไม่น้อยเลย
เออก็ละอายละ เอาเมื่อแท้ดอกเออโอนฟังเออมีคนติดให้เลย <laughs> อ้าวบัน <laughs> ซื้ออะไรแน่เฮียนห้องอย่างแล้ว
บอกพวกอะไร อ๋อน้องมันนึง บอกเพื่อนเหมือนเดิม
มาใช้ในปะโรงเรียนมาใช้ใน เพราะว่า
เอาลงลงบุ้มเฮ้ยเอาถุงลงบุ้มเลย
แล้วมันเอากาวกับพิษพาดไปแล้วมัน
เออเออพอมันได้แล้ว
วงกลุ่มนั้น
นิ้วเอามันนิ้ว
วงกลุ่มมันแห้งหลายเอานี่จับเอาได้นี่จะเอาเมื่อได้ไหน
เอามันมาเลย
เบิ่งหนูหาฟอ
ไปไปไปแล้วจะแก่
<laughs> คักคักก็ละอายแล้ว มาเบิ่งกลุ่มนี้เบิ่งหนูสิบโดดกกไม้ลงเลยบ่ พากันขี่รถไฟฟ้ามาได้เด็กๆ ในนี่แม่นไฟมีไฟเป็นลูกเขาเอ้ยเวียงเอ้ยแดงน้อยแน่มีบ่
รู้ไปไหน
คนเดือ
ก็น่าจะลวกค่ะ
อันนั้นมันลูกเอ้ยแดงน้อย เออง่ายเลยเนาะ
เจ๊ เจ๊ไม่ได้จะมาล่าเพื่อน
ป้า พาไปขึ้นสูงแท้คักคักคักเมื่อกินข้าวอยู่บ้านบ่
บอกไม่
ฮะ
โอ้
บ่เก่งอีหลีพาไปขึ้นต้นหนึ่งสามสี่คนผู้ มื้อเช้าเลยคนละจักร้อย
เดินมา
ไปนับเลย เอามือโมไว้นับบาทเดียว
เออจะมาถ่ายอะไรเขาก็เลยไปนับ
เออ ผมก็หาเขาติดภาพสี่ภาพห้าก็มีเลยเขาตั้งเก่งเลย สุดยอดอีหลี มื้ออื่นก็ไม่ได้มาแล้วเนาะ ไปโรงเรียนแล้วเรียนพากันเรียนห้องอย่างละมหนึ่ง เรียนอยู่มหาชัย เออ
น้ำจริงมันกับหัว
เรียนห้องมหนึ่งมาเลย
ขอให้
เออเออผู้นั้นว่าลูกเอ้ยแดงน้อยได้ แต่บ้านพระเจ้าเองหรอวะ บ้านน้องสองเนาะ เออไปเบิ่ง พากันที่รถที่ไปพามาฮอดงานกินข้าวแล้วก็พากันเมื่อไอ้ท่านผู้ชมเด็กๆ เจ้าละลูกเอ้ยแดงน้อยบะ ลูกกกบ่นาง
เยอะเลยนะ
เออ
อันนี้ว่านี่ ไม่ใส่ได้ไหม
มีน้องผู้ชายอีกเหรอวะ
นี่
มีแต่ลูกผู้หญิงบ่ลูกลาว
ไม่ใช่
สองคน
สอง
เออคิดว่ามีผู้ชายนำ
เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเบิ่งนู่นนี่ ท่านผู้ชมเบิ่งกว่าผู้ ปีนี้เราคนบ่มาติดหลายเขาไปเฮ็ดน้ำมันสวนมันเขา
เออ ได้เป็น
อืมแต่เก้าเต็มแล้วแถวนี้ เจ้าเฮียนห้องอย่างละนางมอนิ่งบะ เออ น้อยคือเบะนั่นเลยเนาะ <laughs> น้อยคือเบะเลย ขี่รถไฟฟ้ามาแล้ว
เออเออเนี่ย
ลูกเอ้ยเวียงที่ฉันใหญ่ฉันเลยละ รุ่นเดียวนี่บ่มีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนก็คือสี่เหลี่ยม
เสื้อสีเหลืองนะได้
เออ
เอามันคือว่าบ่ได้แม่นได้บ่ห้ามบ่แม่นลูกแม่เวียงบ่ ลูกไอ้เวียงบ่เจ้าค่ะลูกกกบ่ เออ ใหญ่หมดเลยเด้
ไอ้สักเอ็นเรียน
เออนั่นละเบ้อลูกไอ้ซักเอ้ยเวียงค่ะ ใหญ่เป็นสาวหมดแล้วเริ่มนะมัธยมแล้ว มาได้ป้าพับสามพับห้าเลยเนาะ เลาะก่อน เลาะไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเลย บรรยากาศ
รับสิ่งจะหายตัวไว้กันแล้ว
เอาในโทรศัพท์นี่แหละเออ อ๋อสามสี่สามห้าเลย มาเบิ่งบรรยากาศทางหน้า ไปเลาะถามเด็กๆท่านผู้ชม พากันอายก้องย่างง่าย ถามไปถามมาเป็นลูกของ เอื้อยเอื้อยฮักสาวยู้เนาะเพราะว่าแม่ของเขาเลย อ่าเป็นหมู่ของเอื้อยสาวยู้นี้ตอนเขาเจ้าเฮียนมัธยมกับพากันมากินข้าวกินน้ำอยู่เฮียนสาวยู้เนาะ หลานจ้ะ มีแต่บรรดาหลานๆแต่อยู่คนละบ้านบ่ บ่ฮู้ว่าเขาใหญ่ซ้ำนี่นะ เคย เคยเห็นแต่ตอนนั้น พ่อแม่เขายังเป็นวัยรุ่นทำกันเฮียนมัธยมนั่นแหละเขาเฮียนก่อน สองปีสามปีเนาะ แต่ตอนนั้น เอ้ยสามีพาท่านผู้ชมมาเบิ่งมาพูดที่เราได้หลายเราขายออกแล้วบ่เนาะ มาเบิ่งนำกันนะท่านผู้ชม ไปกันมาจอดรถอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ขายออกแล้วบ่ ยังไม่ได้ขาย ก็รถหลายค่ะ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เย็นขนาดเลย ใส่เการถมันจอดนี่ เราไปเบิ่งน้ำนาแล้วแล้วนะ เจ้าของเตียงเขาบ่อยู่แล้วดำหน้าแล้วเราก็เมื่อเลย ไปไปเบิ่ง ไปเบิ่งตัวจักจั่นน้ำคนนั้นท่านผู้ชม คนนั้นแหละ ตอนนี้ไปหามาทางนี้ รับแล้ว เมื่อยเพลีย เนี่ย คลองน้ำ มื้อนี้เขาน่าจะบ่เปิดน้ำ เห็นห้อยคราบน้ำแห้ง ได้ยินแต่เสียงจักจั่นฮ้องท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งพื้นเขามีเอาพื้นอันนี้ แม่นแล้วอย่างดังค่ะ นี่ เธอหน้าเขาไปหาที่นั้น ไม่เคยขายมืดหรอบ่ ขายแล้ว ยังรอบใหม่ เขามาห้ามเอาร้อยนะเลย เออ พักเลย พักผ่อนก่อนไม่ไหว
เนี่ยเดี๋ยว
ขายออกแล้วเนาะ เจ๊ซุกเฮาแล้วพักผ่อนปีนี้เนาะเอาน้ำมันก่อน
พอแล้วไอ้ชุด
เอามันก่อนเออ
มันนี่กว่าลงมาเดี๋ยวนี้
เออ ได้จากร้อยซัน
แต่
ว้ายได้แปดร้อย ตอนแรกได้อีกประมาณเจ็ด
โอ้
ถ้าบ่ได้
แต่แรงก็พอแรงว่าบุญนี่
<laughs>
หาลูกเดียวนี่
โอ้เมื่อวานนี่ก็มา
มาแล้ว
ส่ง
ได้ห้ามื้อแล้วดิ
อืม
ลูกมือบอก
ห้าหกมื้อละ ได้ทุกมื้อเลยเงิน
อืม หา
แปดร้อย
ที่จะขึ้นแล้วเจ้า
ติดเช้าเดียวได้พอแปดร้อย
อ๋อ นี่มันนี่แหละเจ็บที่บ่อยากไปเศร้ายังก็ได้
เออครับสี่ภาพห้าคักดีเนาะ
อืม
โอ้ไม้ได้เจ้ามันคักอีก ไม้ค่อยพอแต่ขึ้นก็แดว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 มันแตกวุ่นเลย
มันออกโพด น้อยโพด
เออมันแตกหนีเลย เด่น เบิ่งบองขอติดนะท่านผู้ชมผู้แต่ปลายนี้คุณนะ
มันมีสบายก็มันน้อยไปแล้ว
ไม้สูงก็ดีคือเดียวจำไปขึ้นต้นไม้ไม้ยาวนะ ดูดิงาบ ภาพสามภาพสี่ผู้ เอาลงมาเท่าเลย ทิพบางเถื่อ
มันจะได้ด้วย
ค่อยเสือได้แต่สูงชุดได้แต่สองตัวแล้วมันก็แตกหนีหมดจบ
เดียวนะไปไป
เอาเลยเดี๋ยวเบิ่งด้วยเราลงมาเนี่ย โถ เบิ่งเนาะ
ใครจะได้ได้เนาะที่เดียวเนี่ยเลยค่ะถึงได้ทุกโต
ถูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เทื่อละเก้าตัวสิบตัว สมมติเทื่อละสิบก็ลงมาห้าเทือกอะ ได้ละ ห้าสิบละ ผักไอ้ดีแล้ว
ไม่ค่ะจะได้จะที่บ้านแล้ว
ต้นนั้นยังไปไปเอาบ่
นะ
ต้นนั้นนะ บ่เอาแต่ละปีก็เอ้ยซุกต้นนะ
บ่บุ่มบ่ถึงถึง
ปีนี้บ่มีเนาะ เป็นเจ๊ขายมันนะเธอก็เลยลืมจักจั่น
เวลาถึงเวลา
เออนั่นระเบิดแล้วหากก็ดำคนอื่นดำแล้วเมื่อแล้วหากก็ได้ดำแล้วบ่ทันน้ำ
เพื่อนน้อยดำที่นรกเลย
มันนอนมันนอน มันนอนอยู่ อยากได้เพียงได้ตังค์น้ำมันบ่
เออ
ก็ หลายอยู่ได้ตัวนี้กัน เอาลงมาอีกแล้วท่านผู้ชม เออ
นี่วะ
คือเดียวกับเจ้าติจักจั่นนี่ละ
อืม ทำไม่ได้เฮ็ดอีสานเนาะเออ
กูจะจักจั่นนั่นแหละได้หลายแต่ละมือได้ทุกมือเลยเงินน่ะ เออ
ได้เดี๋ยวแล้วแหละ
เออ
เลยจ้ะ
ตังนี่กุ้มมือละบังเลยเนาะ
เออมือละบางเขาได้อย่างเหรอ
เออเดี๋ยว
เออมือละได้หนึ่ง
เงาะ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 ได้ออกมา
มือละบางกา ไปซื้อยางนี่กล้วยอีกไปซื้อภาษา
เอ้ยเงาะพอมาเงาะ
พูดจะไปซื้อยางนี่ยันยักก็ไปซื้อข้ามนะไปซื้อเงินเนาะ
เออ อีดีละข้ามพันมาหูอยู่แล้วหาน่ะมันอยู่เฉย
เรื่อง อืม
อันนี้ไปหาผู้เฮ็ดให้นะก็ให้
อ่าหมดเลย
หมดแล้วเด้ จบไปบางนี้
จบกัน บดมือละบางเขาได้อย่างนี้ก็ได้ ตาจนแดงแล้วเนี่ยบ่ได้สิกัน
โอ้จังหวัดอะไร
นั่นแหละ
ข้างหน้าผู้ยังมีคนติดอยู่บ่
แค่นี้แหละหน้าจะโทษที
หมดแล้วเนาะ
อืม
ปีนี้บ่หลายคนบ่หลายคือปีกายนี่
อืม
เอาเฮ็ดน้ำสวนมันหลาย
เละอีกแล้ว
ปีกายเซลเซลไปกะ
ม้วนไม่ติดใจได้
อืมม้วนดีเลยตามคลองกับคนนั่งเป็นจุ้มเป็นจุ้มอยู่
นี่มันจะไม่
ปีนี้บ่มีจักจั่นกับบ่หลายปานใดแน่เนาะ
เออ
ปีกายเจอจักจั่นหลายอีหลี
นี่เคยดันนะฮะบ้างบ้านเกี่ยวกับโบเห็นจะติด
เออ
มีแต่เก้าเธอเธอนาคนนี้กา เธอติดหลาย เขาเฮ็ดน้ำมัน เฮ็ดเงาหรือประเทศน้ำมันเฮ็ดในกระจับ
เอาเจ้าไปเฮ็ดน้ำผัก ปีเดียวว่างๆเอาเฮ็ดน้ำพักเขามีเวลา เฮ็ดน้ำมันมันบ่มีอันเข้มเฮ็ดบ่ทันไปมันสิเปียกผล
อืม
ต้องเร่งต้องพร้าว อือ ครับ สิบ ก็ได้แล้วแบบนี้ ต้นหนึ่งก็เป็นร้อยตัวละสองร้อย
แต่พอแล้วพอจะได้หลายสามจะก็ได้เป็นพันไปแล้วนี่บ่ได้พัน นี่ต้นเลย
เจอตัวอยู่เท้านะเอาเมื่อเช้าเนี่ยหลายอีหลีต้นนะ
แหละ
มันหล่นลงมาค่อยเก็บกันยังได้ว่าสามสิบตัว
อืม
มันหล่นมันออกจากตังแล้วค่ะ
อืม
ค่อยจะบ่ไปตีค่อยนั่งเก็บตัวมันตกของเรานะ เออ ไม้ต้องสูงท่านผู้ชมไหมอันดับหนึ่งคือไม้ต้องสูง ไม้ยาวไม้สูงครับ ไม้อันนี้มันเออไม้เหี้ยเลยเนาะ เออไม้สังไพรมันแข็งมันบ่ฮัก เหตุเขาเหตุขาย อยู่หาใช้ได้ เขาตัดเอาไม้เหี้ยมาให้ บักหลายๆนะ เออนั่นแหละลำห้าพัน ของหาปลาได้ สิบโลห้าโลนะของทุกคน เป็นใส่ปลา เออบักหลายๆต้นนี้เออไม้ยาวเท่านั้นเตี้ยขู่ก่ำเนี่ย หมดอยู่ละ จะเอาหมด
มันนี่ระเบิดอันมีน้ำตา ใช่เฮ้ยเรื่องนี้แหละ
เออ
มาแต่ บ้านนั้น เขาเรียกอย่างที่อย่างสายผมบอกอย่างนี้แหละ แล้วมันใช่เฮ้ยแล้วก็ได้เงินด้วยนี่แหละ
ไม่เคยสิสายพูน
แม่แม่จะรู้บ้านมันก็ช่วยบ้านมันนะ
เออว่าผู้ไทยฮะ
เออ
มันไปบ้านนางสองปะ
เออลงบ้านมันส่ง
มันไปเฮ็ดหยัง
อัน เข้าไปนั้นพี่น้องเรามีอยู่หนึ่งสองเลยค่ะ
โอ้หลายเลยพี่เทง
มันรัก
เออมันรักไอ้
เข้าไปแล้วไปถ่ายรูปเลยเขาโชว์มาที่เออว่าจะเบิ่งแล้วว่าตัวเข้ากองแล้วว่ะอ้าวมันก็ถ่ายเดียวแล้วว่ะ
เออ
ย้านได้กองแล้วว่ะ
ฮะ ยางมากองมัน เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้ว
ต้นนี้ลายหรือต้น โอ้เป็นพัวเลย
มีเขาใช้ไม้สั้นไอ้ที่เขาก็แต่บนรถเนี่ยไม่ บ้าแห้งก็บ้าเลยไม่ใช่มันยาว
ต้นไม้สั้นนะมันบ่ได้ต้นไม้นะมันสูง
เออถ้าเขาขึ้นบ่ได้เดี๋ยว
เออ
เอาใจของเขา ที่ใช้อีดำเนาะ
นะงานนั่นนะเบิ่งงานนะต่ำเนี่ย บ่บ่แม่น
ก็นอนนอน
เอองานนั่นล่ะ
นอนนอน
ต่ำเลย
เลย
ถ้ารักแท้ๆ โอ้ รักรักขนาด เลาะคืนเบิ่งบรรยากาศทางเมือง ไปเบิ่งนะท่านผู้ชม ไปเบิ่งสองพี่ สองเอื้อยเนาะ เราขายแล้ว เราขายตอน จะรอบ บ่ายเนาะขายแม่ค้าเขามารับซื้อ เราได้แปดร้อยตัว ติดรถเสา ด้านนี้ รอบแรกจากเราสิได้เท่าไหร่ ไปแปดร้อยป้า เราย่างมาแต่บ้านลาเด้อบ่แม่นว่าขี่รถจักรมาท่านผู้ชม ไปฮอดแปดร้อยพู้น ถือว่าเก่งหลาย ตอนนี้ได้แต่สามสิบตัว สามสิบตัวก็ เลาะอ่า ติดได้ประมาณ ฮอดบ่สิบตัวนี่แหละ ที่เหลือจะเก็บเอาบ่นะ เอาขึ้นสูงมันตกลงมานะ ก็ไม้สายนี้มันสั้น ไม้สั้นน้อยๆมันบ่มัน ต้นไม้สูงค่ะบ่สามารถเอาได้เนาะคือ แต่นี่ให้เบิ่งในคลิปไปแล้วเนาะ ไม้เขาเจ้าอ่ะ ยาว อันดับหนึ่งคือไม้ยาวท่านผู้ชม ไม้ยาวที่ว่าโอเค แดดมามาบเลยกัน ไปเสร็จเมื่อแล้วเด็กน้อย ยังบ่ยังบ่ฮอดแล้ว ย่างมีแต่เสียง เสียงจักจั่น อืม น้องแต่เสียงจักจั่น โอ้ยเด็กตัวนี้มันตกลง มันงามอีกนะ มันงามมันงามอีก เก่งนะเด็กน้อยที่จักหาอยู่หากินได้ ลงมาแล้วโอ้ยังบ่ยอมพัก เด็กๆเลย ทางบ่พากันลงนะท่านผู้ชมเลย มาฮอดเด็กๆเราห้องหาเขาขี่รถคนละ คนละคนสองคนต่อคันเลยนี่
อ่า
เก่งเนาะขึ้นต้นไม้เนาะ อย่าปากอย่าปากเพิ่นว่าเดียว สามเก้าสิบห้าเดี๋ยวไปลักอย่างนี้ละอย่าปากอย่าปากว่ะ ลูกไอ้เวียมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเนาะ
เออ หนึ่งสองเก้าหนึ่ง
เออ เออ เขาเขาเอื้อยนะได้บอกหลายๆเราติดเป็นมื้อเช้าเราได้แปดร้อย
อืมไว้เลย เออ
ขายหมดแล้ว
แล้วคือเราผักเป็นร้านกันนี่
เทื่อละพันมาเทื่อเนาะ
ธนาคารทางป่า
สว่างเขาจะติด
ตอนเช้าย่างกับตั้มเลยเจ็ดแปดร้อยก็ได้
เออแม่นอันนี้แหละ อันนี้คือแบบนี้แหละกับดาบเดี๋ยวต้นเลยก็ ภาพภาพซิปเขาจะเอาลงมา ไปเบิ่งโอ้ยคักไอ้ดีดอกว่ะ เลาะค่ะท่านผู้ชม เบิ่งปีนี้คนบ่หลายท่านผู้ชมเอ้ย ปีนี้คนบ่หลายเนาะ เพราะว่าปีนี้คนบ่หลายย้อนว่า เขาเจ้าเฮ็ดอ่า มามันต้น เขาพากันก้นมันต้นปลูกมันต้นมันบุกเบิกสวนมันนะ คนก็เลยบ่มาหลาย <coughs> จ่ายโอ้ รถจอดแถวนี้นะ เดี๋ยวเขาจะขับรถจักรไปนี่ ยังหลีกทางกันเนี้ย อันนี้มันโล่งทำสิขับไป มีแต่เด็กน้อยนะมา เด็กน้อยบ้านไกลเขาพากันมา มันเป็นวันพัก โรงเรียนเขาเนาะเขาก็พากันมาติด นี่แหละแต่โรงเรียนแล้วเขาไปได้มา แต่จะบอกคุณพี่ เขาไปนั่งท่า เขาที่ไปพักผ่อนท่า โอ้สูงแล้วต้นไหนก็อาจจะปลายเมตร ระดับ อ่าต้นไม้ระดับห้าหกเมตรขึ้นไปท่านผู้ชม ต่ำสุดเลยได้ห้าหกเมตรนะ โอ้ นองสลานสลาน มาถึงเถียงหน้าแล้วตอนนี้ มาถึงเถียงที่พักผ่อนเถียงชาวบ้านเถียงชาวนา สาวยูเอาพื้นเมื่อนำ เก็บเอาพื้นเมื่อดังมัน บ่ให้เสียเปล่า บึกสะอ่อนเข้าให้เข้าหน้าเขานะ เขาเอิ้นว่าหน้าเต้าท่านผู้ชมเลย อยู่ล่างเฮาเอออยู่ทางบ้านสายูเอิ้นว่าหน้าเต้าบ่แม่นนาแซงเนาะ เพราะว่าเขาเฮ็ดตามบึงตามแคมบึงแคมหนอง แคมห้วยห้องตั้งแต่สมัยโบราณนาการพุ่น เอาน้ำจากนั้นน้ำมันก็เขาดูดมาจากคลองใหญ่แล้วมันก็ลงไปใส่ห้วยใหญ่ หนองใหญ่แล้วเขาก็ดูดจากหนองใหญ่ขึ้นมาใส่หน้าเขา เป็นยังไงพักผ่อน
เออเอาไม่ถูก
เอาไม่ถึง
เพื่อ
เถียงเขานี่ก็คักเขา ก็ได้ส้นห่ม เบิ่งต้นไม้เนี่ยบักสูงๆนะ ต้องได้ขึ้นเอา <coughs> โอ้ฟังเสียงท่านผู้ชมเสียงจักจั่นนะ โอ้หอนเติบ เบิ่งสายุใช่ท่านผู้ชมเบิ่งอาจักจั่นสายุมือนี้เนาะได้เท่าใด เบิ่งน้ำกะ นี่ ที่จักจั่นสายุไปติด ทั้งติดทั้งเก็บเอาทั้งเขา ได้ประมาณเอ่อเก้าสามสิบตัวแล้วท่านผู้ชม ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ของเอื้อยฮัก เอื้อยมานำกันอันนี้ของเราเราติดแต่ กระตุกละแต่นี่เราติดแต่แหง เราติดแต่แหงแต่แหง โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ฉันยุ่งกับขอขอบคุณขอบใจเรากด ผู้ที่คอมเมนต์ดีๆแล้วก็ให้กำลังใจฉันมาโดยตลอดเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฉันเด้อบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปต่อไป